สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้ NEORNEE Tactical กลับมาพบกับพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับวันนี้มาพร้อมกับอะไรที่อยู่ในกล่องครับเปิดกันเลยดีกว่านะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จาก Pennkiatknife ครับ เป็นมีดของเป็นเกียรตินะครับไปติดตามกันได้ทาง Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าเป็นเกียรติครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับพอดีผมสั่งทำมีดเล่มใหม่ครับเป็นกึ่งกึ่ง Limited Edition นะครับมีลายเซ็นของเป็นเกียรติ Knife ด้วยนะครับ ผลิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สอง เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปี หกหก ที่ผ่านมานะครับผลิตเสร็จนะครับหมายถึงผลิตเสร็จนะครับเป็น เฟรมที่ กัดเซาะนะครับ เอาเนื้อเหล็กออกไปนะครับเพื่อให้ลดน้ำหนักนะครับ น้ำหนักตัวจะไม่เยอะนะครับ เนื่องจากว่ากัดเอาเนื้อเหล็กออกไป แล้วก็มี texture นะครับ เป็นงานเนียบเนียบเนียนเนียนครับ ด้านซ้ายของมีดครับมาดูด้านขวาของมีดครับ เจ้านี้ทำประณีตครับ ทำประณีตมาก เรื่องความเนียบไม่ต้องพูดถึงครับ ของผมเนี่ยเวลาสั่งทำมีดเนี่ยผมจะถือมีดกลับด้านกับคนอื่นครับไม่เหมือนคนอื่นเขา <laughs> คนอื่นเขาถือมีดเขาเอาคลิปไว้อีกด้านหนึ่งนะครับเวลาเขาเหน็บกางเกงเวลาดึงออกมานะครับแต่ของผมเนี่ยชอบหันมีดมาด้านหน้าแบบนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาอย่างสมมุติว่าผมเอาตัวนี้นะครับเหน็บขอบกางเกงนะครับแล้วก็จะมีตัวช่วยเปิดตัวนี้ด้วยนะครับเวลาผมเวลาผมจะใช้มีดนะครับผมก็จะเอามือจับตรงนี้มันจะเป็นขอบกางเกงนะครับ แล้วผมกระตุกนะครับกระตุกปุ๊บนะครับใบมีดมันจะเปิดทันทีนะครับพร้อมใช้งานนะครับนั่นหมายความว่าใบมีดจะถูกเปิดตั้งแต่ขอบกางเกงขึ้นมานะครับไม่ต้องชักออกมาแล้วค่อยมาเปิดมีดแบบนี้นะครับ คือสามารถดึงมีดจากขอบกางเกงแล้วมีดเปิดได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ เวลาจับมีดนะครับถนัดขวานะครับ เอาคลิปมาไว้ด้านขวานะครับมีตัวช่วยเปิดนะครับหรือภาษาต่างด้าวเรียกว่าเวฟนะครับ จับมีดขึ้นมานะครับเปิดมีดจากขอบกางเกงนะครับปุ๊บ ก็พร้อมใช้นะครับ ซึ่งวิธีการเนี้ยเป็นวิธีการที่ถูกฝึกมานะครับว่า ถูกฝึกมานะครับให้สามารถที่จะเปิดใบมีดได้โดยฉับพลันนะครับกระตุกมีดก็เปิดได้เลยนะครับมาดูระบบกลไกกันก่อนนะครับวิธีการเปิดจะมีหลายแบบครับตรงนี้มี texture นะครับสามารถเปิดด้วยหัวแม่โป้งก็ได้นะครับ เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เปิดแบบนี้ก็ได้นิ่มๆนะครับนิ่มๆหรือจะเปิดโดยใช้ตรงเวฟนะครับเปิดขึ้นมา แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เวลาใช้งานเนี่ย ใช้กระตุกเอามากกว่านะครับ <laughs> กระตุกจากขอบกางเกงเปิดครับ วิธีล็อกใบมีดนะครับ ทำมาดีมากครับ มีน็อตปรับหยุดใบมีดได้ด้วยนะครับตัวใบมีดทำเป็นกึ่งทรงทันโตะนะครับ ตัดปลายเหลี่ยมนะครับเป็นงานสั่งทำนะครับซึ่งใบมีดลักษณะแบบนี้เหมาะทั้งการเฉือนนะครับการปาดนะครับแล้วก็การแทงนะครับ มีประโยชน์ทั้งสามอย่างนะครับ สิ่งที่ได้จากเล่มนี้ก็คือ ความที่ เบาขึ้นครับลักษณะน้ำหนักของมีดเบาขึ้นครับเบาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตเทียบความเนียบนะครับกับของเดิมนะครับ กับของเดิมที่เคยสั่งทำไปนะครับ อันนี้เป็นของเดิมนะครับของเดิมที่เคยสั่งทำหลายปีดีดักแล้วครับใช้มาจนแบบโอ้โห <laughs> ผมผมเป็นคนใช้มีดใช้จริงๆจังๆนะท่านใช้ไม่ถนอมนะครับ <laughs> ตัวนี้ใช้ไปแล้วก็อยากจะเอาเก็บไว้ในคอลเลกชันครับก็เลยสั่งทำอันใหม่นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ติดคลิปผิดด้านกับชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับแล้วก็มีเวฟช่วยเปิดด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นของเดิมนะครับมาดูของเดิมมันก่อนนะครับ ของเดิมก็เปิดอันนี้รีวิวมีให้ดูแล้วนะครับ มีให้ดูนานแล้วนะครับสามารถไปกดคลิกลิงก์ดูได้ อันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็เกี่ยวขอบกางเกงเปิดได้เหมือนกันครับ ลักษณะเดียวกันนะครับมาดูลักษณะความเนี้ยบของงานนะครับ เริ่มจากตรงหมุดครับตรงหมุดตรงเฟรมนะครับ ลักษณะการใช้หมุดการใช้เฟรมนะครับ ความเนี้ยบในการขึ้นรูปนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ งานตัวใหม่เนี้ยบกว่างานเดิมอย่างเห็นได้ชัดนะครับอย่างเห็นได้ชัดจริงๆนะครับอันนี้ต้องขอชมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นรูปด้านข้างนะครับ ของใหม่เนี้ยบกว่าครับ อย่างเห็นได้ชัดนะครับอย่างเห็นได้ชัด รวมถึงความไหลลื่นของระบบกลไกด้วยนะครับอันใหม่ไหลลื่นมากกว่านะครับ ก็เป็นการพัฒนาที่ในแนวทางที่ดีขึ้นนะครับเนื่องด้วย เครื่องมือเทคโนโลยีมันก็ทันสมัยมากขึ้นนะครับถามว่าของเดิมใช้ดีไหมของเดิมก็ใช้ดีอยู่นะครับนะแบบนี้นะครับใช้มาหลายปีดีดัก ของใหม่ใช้ดีกว่าไหมของใหม่ใช้ดีกว่าครับ <laughs> ตรงตามวัตถุประสงค์มากกว่านะครับ เปิดใบมีดนะครับน้ำหนักเบานะครับ จับมีดแบบ reverse นะครับ ที่จับตรงหัวแม่มือจับพอดีพอดีนะครับ ก็พร้อมที่จะใช้งานในการป้องกันตัวนะครับเป็นมีดดีๆงานดีๆอีกชิ้นหนึ่งครับจากค่ายเป็นเกียรตินะครับสนใจติดต่อสอบถามไปทาง Facebook ได้ครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับกับมีดดีๆอีกเล่มหนึ่งครับ แล้วก็เก็บของเก่า <laughs> ใช้ของใหม่ครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ